กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สุ่มก็สุ่ม เอาจริงดิเพศหญิงหรอ
เอาน่ารักมุงมิง เอาเสียงก็เปลี่ยนด้วยน่ารักไปอีก ไปบอกมิกดีกว่า
สวัสดีครับคนสวย
เราเอง ไอไง
อ้าวนายสุ่มได้หญิงรอสวยซะด้วย
นายได้เพศอะไร
เราได้ชายเหมือนเดิม
น้องใหม่หรอน่ารักสวยจังมีแฟนยังครับ
ยังคะโสด
แล้วเจเจยังไม่มาอีกหรอ
พูดปุ๊บก็มาพอดีเลย
เราจะเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มได้เปล่า
ได้ได้
น่ากินอ่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเจดาค่ะ
แนะนำตัวให้น้องใหม่รู้จักกัน
คนสวยเธอก็น้องใหม่ไม่ใช่หรอ
เออเออลืมอะ
งั้นเราก็มาแนะนำตัวให้น้องใหม่รู้จักกัน ผมมิกับอายุสิบเจ็ด
ผมคิวกับอายุสิบเจ็ด
ผมเจเจครับอายุสิบเจ็ด
ผมชื่อไอครับอายุสิบเจ็ดโทษโทษพูดผิดเราชื่อไออายุสิบเจ็ดค่ะ
จะเรียกร้องความสนใจผู้ชายหรอ มองบนเพื่อหาอีกาเหรอ
นางนี่แสบอะ
พี่มิกมีแฟนยังคะ
มิกคุยส่วนตัวกับเราหน่อย
ได้ไงอาฉันคุยกับพี่มิกก่อนนะ
แล้วไงก็ฉันจะคุยมีไรปะ
พี่เจเจดู อี ไอ สิ
เอาไงดีไม่น่าไปตามน้ำแต่แรกเลย
ก็ดีนะจะได้รู้นิสัยทุกคนด้วย
อึดอัดมากเลย
ก็ตามนั้นไปก่อนแล้วกัน
ไปคุยไรนานจัง
นางร้ายหลบหน่อยฉันจะชวนเพื่อนเข้ากลุ่ม
ไม่หลบมีไรป่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อน้ำฟ้าค่ะ
ไม่อยากรู้จัก
ไม่ได้แนะนำตัวให้เธอรู้จัก
น้ำฟ้ามีแฟนยังครับ
สวยขนาดนี้คิดว่ามีปะล่ะ
ไม่เห็นสวยเลยขี้เหร่ฉันสวยกว่าตั้งเยอะใช่ไหมคะพี่เจเจ
พวกนายสุ่มได้เพศอะไรกัน
เพศเดิม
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 เราได้เพศเดิมเหมือนกัน
ลืมสุ่มหน้า
ยายไอละได้เพศไร
เพศเดิมนะ
ไปเล่นเกมกัน แม่ปีเวทจอยมานะ
เออเฮอ
สองชั่วโมงผ่านไป
ไม่มีใครชุบฉันเลย ยายไอเธอก็ชุบแต่น้องใหม่เป็นไรกันปะเนี่ย
ชื่อน้ำฟ้าค่ะ ไม่ได้ ชื่อน้องใหม่
ฉันก็เห็นเธอวิ่งตามแต่พี่เจเจ
ก็ไม่เห็นเจเจสนใจเลยเจเจก็วิ่งหนีอย่างเดียวไม่เห็นชุบเธอเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ไอเป็นแฟนผมนะครับผมชอบคุณ
ได้ไง พี่ตกลงเป็นแฟนกับหนูแล้วนะ
ไม่ได้เรามีแฟนแล้วแฟนเราสวยมากด้วย
เอ๊ะ ยังไงแฟนเราสวย เห็นไหมคะ พี่เจเจเขาไม่ชอบผู้ชายเขาชอบผู้หญิง
ระบบจะเปิดใน สาม สอง หนึ่ง
หลบหลบ
เอาอีนี่ เปลี่ยนใจไวจัง หลบหลบหลบแฟนพี่จ้าสาว
อ้าวพวกนายรู้มาตั้งนานแล้วหรอ
พวกเราแค่อยากลองใจเพื่อนใหม่ซะหน่อย
ชัดเลยทีนี้คบไม่ได้
นายนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยฮ่าฮ่าสวยจนฉันหลงทางเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ขอเป็นคนรู้ใจได้ไหมคะ
ให้รู้มั่งของใคร
สวยโหดสินะ
จบแค่นี้ก่อนนะคะ